ก็มาดูกันต่อนะครับ Many Object Banner นะครับ ตอนนี้จะทำ Animation แล้วนะครับ เมื่อกี้เราได้สร้างสาม Object มาไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราสามารถที่จะสร้าง layer ขึ้นมาใหม่แบบ Manual ก็ได้นะครับ โดยการคลิกเพิ่ม layer นะครับ แล้วก็เลือก Object ที่ต้องการคลิกขวาสั่ง Copy นะครับ แล้วไปที่ layer นั้นนะครับ ก็สั่ง Paste ลงไปอ๋อสั่ง Cut นะครับ จะได้หายไป แบบนี้ก็ทำได้แต่จะช้าหน่อย แต่ผมจะมีคำสั่งลัดให้นะครับคำสั่งลัดก็คือให้เราทำการเลือกเอ่อ Object ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ สาม ตัวให้ได้ สังเกตดูว่าต้องมีการ selection ทั้ง สาม ตัวนะครับ หรือดูง่ายๆมีกลมๆ สาม อันขึ้นมาอย่างนี้ คลิกขวาที่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ จะมีคำสั่งนะครับคำสั่งก็คือ distribute to layers นะครับคำสั่งนี้ ก็คือกระจาย Object ของเราออกไปเป็นคนละ layer เพื่อที่จะให้เราทำ animation ได้ง่าย แล้วก็ตรงนี้เป็นคอนเซปต์ในการทำแบนเนอร์หลักเลย เราต้องวางองค์ประกอบหลักให้เรียบร้อยในหน้าจอก่อน จากนั้นเราค่อย distribute ออกไปแล้วค่อยทำ animation นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะสั่ง distribute to layer ปุ๊บ โปรแกรมก็จะสร้าง layer ขึ้นมา สาม อันเห็นไหมครับ แล้ว layer หนึ่งที่เดิมมีรูปเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลย ทิ้งไปเลย ทิ้งถังขยะไป ก็จะมี layer symbol หนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ symbol สอง ตัว new symbol สาม product โอเคไหมครับ คราวนี้เราก็จะทำ animation เลย เราก็จะเริ่ม symbol หนึ่งก่อนนะครับ ไม่ให้วอกแวก แล้วก็ปิดตานะครับ ปิดตา นะครับ symbol สองขอโทษทีนะครับทำอ๋อ เราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ ทั้งนั้นเราต้องเริ่มที่ symbol สองก่อนนะครับ ปิดตา symbol หนึ่งกับ symbol สามไปนะครับ เพราะนั้นก็ดึง symbol สองไว้ล่างสุดเลย ให้รู้ว่า layer นี้ animation ก่อนนะครับ คลิกขวาสั่ง create motion tween ตัวนี้เราจะทำอะไรนะครับ เมื่อกี้บอกไว้แล้ว เราจะมาวางไว้ประมาณกลางๆตรงนี้นะครับ เริ่มต้นได้เล็กนะครับ แล้วก็ขยายใหญ่นะครับ เล็กแล้วขยายใหญ่ ขยายเสร็จให้ดูแป๊บหนึ่งให้อ่านคำว่า new แป๊บหนึ่งแล้วก็วิ่งไปที่บริเวณนี้จุดนัดพบนะครับ แล้วก็ย่อตัวเองลงมานะครับ แล้วก็จากนั้นก็หยุดนิ่งนะครับ แล้วก็ลองทำดูเลย ตอนแรกเล็กนะครับ ผมยังไม่ทำคลิกที่เฟรมที่ ห้า insert keyframe ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวที่ขยายออกมาโชว์ออกมานะครับ แล้วตัวนี้ทำให้เล็กโดยการใช้ free transform tool นะครับ ย่อให้เล็กลงไปนะครับ ย่อเล็กลงไป และใช้ selection tool นะครับ คลิกนะครับ คลิกที่กลมๆ เลือก alpha เป็นศูนย์ด้วยนะครับ เพื่อให้มองไม่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ขยายขึ้นมา แต่ตัวนี้ยังใหญ่ไม่พอนะครับ เราต้องการใหญ่กว่านี้ เพราะว่าตอนแรกนั้นให้อ่าน เรียกว่าให้อ่านผู้เดียวนะครับ กดชิปค้างนะครับ จะได้ตัวหนังสือที่เรียกว่าสัดส่วนถูกต้องนะครับ ไม่อ้วนไม่ผอมนะครับ แบบนี้ไม่เอานะครับ แบบนี้ไม่เอานะครับ อย่างนี้ไม่เอานะครับ ถือว่า ถือว่าเอ่อ ทำผิดนะครับ ขอให้ไม่มีตัวหนังสือแบบนี้หรือว่า ตัวหนังสือแบบนี้นะครับในแบนเนอร์ของเรานะครับ กด Shift ค้างไว้นะครับ กด Shift ค้างเวลาย่อขยายนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยซีเรียสไม่เอาเป็นตัวผอมๆหรืออ้วนๆโดย ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ดูไม่สวย นะครับ ตรงนี้ก็เป็นซูมขึ้นมาเห็นไหมครับ ซูมฟึบขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากให้ซูมมันมีเอฟเฟกต์ดูดีหน่อย เราอาจจะกระเถิบ ตัวจุดแรกให้มันสูงขึ้นไป มันจะเหมือนกับวิ่งออกมา วิ่งจากด้านหลังออกมานะครับ เพราะว่าเวลาเรามองที่จุดสายตาเนี่ย เวลาไกลไปมันจะเหมือนสูงขึ้นไปนิดนึงนะครับ แต่สูงไม่มาก เหมือนไกลออกไปแล้วก็วิ่งวิ่งเข้ามาฟึบอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราจะแช่สายตาให้คนอ่านสัก ยี่สิบ วินาทีก็มาที่เฟรมที่ ยี่สิบห้า เอ่อ ยี่สิบ เฟรมนะครับ สั่ง insert key frame นะครับ ตัวนี้ก็จะถูกแช่เอาไว้นะครับ สักพักหนึ่งพอคนอ่านคำว่า new เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็สั่ง insert key frame อีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะย้ายไปที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ เราก็ย่อกด shift ค้างนะครับ ย่อ นะครับ กลับไปให้พอเหมาะนะครับ ถ้ามันย่อลำบากอาจจะต้องซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งไปนะครับ ไปวาง ในตำแหน่งที่เราเคยคิดเอาไว้นะครับ ใช้คีย์บอร์ดช่วยนะครับ ว่าประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะได้ effect new ขึ้นมาค้างแล้วก็เลื่อนไปนะครับ เมื่อคนอ่านคำว่า new เสร็จ ค้างแล้วเลื่อนไปนะครับ แล้วก็ ขอเลื่อนไปที่สักตำแหน่งเฟรมที่ร้อยคลิกทีหนึ่งสั่ง insert frame เพื่อที่ต้องการให้ภาพนี้แช่เอาไว้นะครับ จะได้ไม่หายไปไหนนะครับ นี่ก็คือ layer ที่หนึ่งเสร็จแล้ว layer ที่สองเริ่มตรงไหนนะครับ เวลาเราทำ Flash Animation เนี่ย ลูกเล่นที่เราจะชอบทำก็คือ เราจะทำ animation ให้มันขึ้นมาประมาณ จังหวะที่ตัวก่อนหน้านี้ animation ยังไม่จบ นะครับ เราจะไม่ทำตัวนี้ให้จบแล้ว เพราะจบแล้วคนเขาละสายตาแล้วนะครับ เราต้องทำให้คนตื่นเต้นนิดนึงก็คือกำลังเลื่อนไปก็จะมีอะไรใหม่ปรากฏขึ้นมานะครับ เราก็จะต้องการเริ่มที่เฟรมนี้ วิธีการก็คือคลิกลงไปที่เฟรมนี้หนึ่งครั้งปล่อยมือนะครับ จากนั้นเลื่อนเมาส์ไปที่เฟรมนี้อีกทีหนึ่งกดค้างไม่ปล่อย เลื่อนมา อย่างนี้เป็นลักษณะของการ move หรือว่าเลื่อนเฟรม คลิกหนึ่งครั้งเพื่อบอกว่าเลือกนะครับ แล้วก็ถอยเมาส์ออกมาทีหนึ่ง แล้วก็จากจากนั้นกดค้าง drag ออกมานะครับ คราวนี้เราก็สั่ง create motion tween แล้ว นะครับ เราเปิดตานะครับ ตัวนี้ขึ้นมาก็จะเห็นแผ่นนี้ขึ้นมาถูกไหมครับ ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย เราต้องการให้หลุดออกไปนอกกรอบนะครับ หลุดออกไปนอกกรอบ เราก็ใช้เครื่องมือหมุนนะครับ Free Transform ซึ่งนอกจากย่อขยายได้จะหมุนได้ด้วย แต่ก่อนหมุนเนี่ยขอให้เลื่อนจุดหมุนนะครับ มาไว้ที่ตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วก็หมุน ดึงออกไป อย่างนี้นะครับ ปุ๊บมาจะยังมองไม่เห็น จะไม่จะไม่เห็นรูปสี่เหลี่ยมนี้ จากนั้นเราก็เลือกไปสักประมาณ สิบ เฟรมนะครับ insert key frame นะครับ ที่ key frame ที่ สิบ เราก็หมุนลงมาในตำแหน่งที่เราต้องการ ผมบอกว่าเอามาประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นเพราะนั้นตัวนี้ก็จะหมุนลงมาอย่างนี้เห็นไหมครับ หมุนลงมาฟึบนะครับ แล้วก็ไปที่เฟรมที่ ร้อยเนี่ยนะครับ ก็ insert frame นะครับ ก็นิ่งละนะเพราะตัวนี้ทำหน้าที่แค่นี้พอ หมุนลงมาทำนองเดียวกันขณะที่ตัวนี้หมุนลงมายังไม่จบยังไม่จบนะครับ เราก็ขอให้โชว์คำว่า product ขึ้นมาแล้วนะครับ เลื่อน product มาตรงนี้นะครับ create motion tween นะครับ ตัว product ก็ต้องการให้โชว์มาตรงนี้นะครับ insert keyframe นะครับ ส่วนตำแหน่งนี้ก็ถอยไปนะครับ กด shift ค้างไว้นะครับ จะได้วิ่งเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ใช้ฟิลเตอร์นะครับ blur นะครับ ในแนวแกน x เหมือนเดิมนะครับ แกน x นะครับฟึบเห็นไหมครับ พอตัวนี้กำลังหมุนลงมาตัวนี้ก็วิ่งออกมาพอดีนะครับ แต่พวกนี้นานมากอาจจะไม่สวยนะครับ ก็ขอล่นแอนิเมชันลงไปหน่อย ส่วนใหญ่แอนิเมชันทั่วๆไปก็สักประมาณ เจ็ดแปด เฟรมนี่ก็พอแล้วนะครับ ประมาณนี้ฟึบนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็นิ่งไปนะครับ เหมือนกันนะครับ เอฟ ห้า นะครับ จากนั้น Ctrl Enter ดู เห็นไหมครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ ก็มีคำว่า new ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับ แล้วก็มีคำว่า product คราวนี้ผมจะให้ดูเทคนิคอีกนิดหนึ่งครับ ตรงนี้เราขอเซฟก่อน สังเกตดูว่าตอนจบเนี่ย ผมส่วนตัวผมพบว่าคำว่า new เนี่ยยังใหญ่เกิน ยังใหญ่เกิน เราย่อได้ไหมนะครับ บางทีเราย่อโดยการย่อขยายเครื่องมือตัวนี้มันอาจจะลำบากนะครับ ผมขอแนะนำวิธีการนะครับ ให้เราคลิกไปที่เฟรมที่เราต้องการปรับเปลี่ยนตัวเอ่อเรียกว่า ตัวเนื้อเรื่องหรือว่าตัวคอนเทนต์มันนะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปด้านในนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปด้านในแล้วก็ใช้แว่นขยายซูมใหญ่ๆเลยนะครับ อาจจะทำการย่อด้วยการย่อตัวหนังสือก็ได้นะครับ ย่อลงไปสัก ยี่สิบสาม อย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้จะทำให้ตัวด้านนอกถูกย่อด้วยโดยอัตโนมัตินะครับ แต่จะมีผลไปทุกตัวเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะถูกย่อ ตรงนี้ก็จะถูกย่อด้วยทั้งหมดเลย โดยอัตโนมัตินะครับ Ctrl Enter ดูอีกทีนะครับ โอเค ก็เล็กลงนิดนึง ตรงนี้ก็เป็นที่พอใจแล้วนะครับ แต่สังเกตดูว่าตอนนี้เนี่ยแอนิเมชันของเราเมื่อคำว่า new product จบ มันก็จะวน new product ใหม่นะครับ เรื่อยๆ แบบนี้เป็นการ loop animation แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้ loop animation หมายความว่า เราต้องการให้ animation เสร็จแล้วจบแล้วเนี่ยหยุดนิ่งนะครับ เพื่อรอการคลิกนะครับ เราต้องใส่คำสั่งหรือว่าสคริปต์ลงไปนะครับ ซึ่งเราจะขอเรียนกันตอนนี้เลยนะครับ วิธีการก็คือเราก็เพิ่ม layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ดูว่า animation ของเราหยุดที่ตรงไหน สมมุติว่าหยุดตรงนี้ละนะครับ เราต้องการให้ตั้งแต่เฟรมเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรต่อแล้ว สั่ง insert keyframe นะครับ แล้วก็ที่ Windows นะครับ เปิดนะครับตัวที่ชื่อว่า action ขึ้นมานะครับ หรือกด เอฟ เก้า ก็ได้ จะปรากฏตัวเหมือนเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับ ให้เรากดบวกนะครับคำสั่งนะครับที่เรียกว่า Global function นะครับ movie clip control นะครับ นะครับ timeline control นะครับ timeline control จะมีคำสั่ง stop นะครับ ก็คลิกที่ stop โปรแกรมก็เขียนให้เราแค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับ ปิด เราจะพบว่าที่เฟรมนี้จะมีตัว A เล็กๆนะครับเขาบอกว่านี่คือมีการเขียนโปรแกรมไว้ ถ้า Control Enter อีกทีหนึ่ง จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่า Flash สั่งให้หยุดที่ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องยืดเฟรมไปเยอะๆแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ายังไงก็ตามคำสั่ง stop ถูกสั่งตั้งแต่ตอนนี้ ก็จะไม่มีการวิ่งมาที่เฟรมเหล่านี้แล้ว โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ พัฒนาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือมีหลาย Object นะครับ ทำ animation และมีการสั่งให้หยุด ด้วยคำสั่ง stop